อ่ะ เอา เอาเอา อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ เอาเอา เอา เอาเอาสองสามหนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอา บอกให้ยายใช่ไหมน่ะ บอกให้ยายทำขนมใช่ไหมน่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามช่วยกัน เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เก่งนะเราเนี่ย
เอา อืม เอา จะได้กินไหมเนี่ย
ขอเลย
รอทำกับข้าวอยู่นะเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย เอาให้แม่ช่วยให้แม่ช่วย
มาขอ เข้า
อืม
หวงหวง
อืม
เออเออ
อืม อืม
มา ช่วยมา เอา
โอ้โอ้โอ้มาพิษพิษ
เอา ตะปบเลยนะ
พิษคิวมีพิษคิว เออเอาช่วยกันช่วยกัน เอาช่วยหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงหวงนะนี่น่ะเสียงขู่นะเนี่ย
นั่น เอาช่วยกันช่วยกันปอกคนเดียวไม่ได้
หวง หวงนะนี่
ต้องช่วย
หวงนะนี่
มาเร็ว
ตาขวางเลยอ่ะ
เอาเร็ว เอาช่วยกันช่วยกันถ้าไม่ช่วยปอกไม่ได้นะ
ตา นี่อากาศตรงนี้
เอาเร็ว
เดี๋ยวน่ะเอออากาศตรงนั้นแหละ วันนี้จะได้กินอะไรเนาะวันนี้จะ
เอาเร็วเร็วเร็วเอาช่วยกันให้แม่ช่วยให้แม่ช่วย เอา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 
อ่ะ
โอ้เอาเวียงแรงๆเวียงแรงๆ <laughs> ลอยตุ๊บอีก
อืม
ใช้เวลา2 นาทีกว่าแล้วนะเนี่ย เอาเร็ว ต้องเอาให้เสร็จต้องเอาให้เสร็จ โอ้โห จริงจังแค่ไหน เอาช่วยช่วยช่วย ช่วยถ้างั้นทำไม่ได้ เอาช่วย
เอาโอ้ย
เอามือตีนเขี่ยนี้
เออ
เอามือ
เอาโอ้ยโอ้ย ไม่ได้แย่งค่ะ
โอ้ ที่ได้กินไหมเนี่ย กะทิคือจิมันเนาะลูกนี่ โอ้
โอ
โหเก่งจังเลยนี่ลูกกระเพราอยู่นี่
้
เอา โอ้โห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  แนวมะพร้าวมันเด้ดิไม่ใช่แนวฟักทองมันเนี่ย อือหืออือหืออือหือโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เที่ยงคืนเลยเนาะ
เชียงคือได้เนี่ย โอ้ยนี่โอ้โห สุดยอดเลย อือหือ แนวมะพร้าวมัน ไม่ใช่แนวฟักทองมัน อ๋อเนี่ย เดี๋ยวครับ เอ้ยมันกินไม่ได้ อ๋อเนี่ย มาเร็ว โอ้โห
ดูขาดูขาก่อน มาจะไปทำกับข้าวแล้วมาจะไปปอกทำกับข้าวแล้วมา
ทำไม่ได้ด้วย
มา มาเอาปอกทำกับข้าวแล้วมาโอ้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 หวงหวง มาขอทำกับข้าวแล้วมา
โอ้โห ลูกนี้ก็เล่นไปเลยเหรอครับ
มา จะไม่ได้ทำกับข้าวเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ เป็นของเล่นไปแล้วครับเป็นของเล่นไปแล้ว
มามา
เป็นของเล่นเป็นของเล่น
มา ขอหน่อย
นั่นน่ะนั่นน่ะมีขาอย่าไป มะพร้าวลูกไม่ใช่ลูกบอล มะพร้าวครับมะพร้าว มะพร้าวครับมะพร้าว
หวงอีก